ครับสวัสดีครับเพื่อนๆมื้อนี้ครับ ก็มาอัปเดต ป่าบักแงวนะครับ ใหญ่เร็วบ่ครับ จากตอนนั้นที่ผม ถ่ายเบิ่งน้อยๆครับ นี่ครับใหญ่เร็วบ่ โอ้ใหญ่เร็วครับ นี่ครับเพื่อน อันที่เป็นต้นนะครับผม <coughs> นี่ครับคัน เขาอุดมสมบูรณ์ครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับเบิ้งนะครับ ป่านี่เป็นป่าบักแงวน้อยครับ อัปเดตให้เบิ้งนะครับ นี่ครับ เป็นตะสะออนบ่ครับเพื่อนๆ <coughs> เบิ้งครับ ถือฝนแป๊บเดียวนะครับถือฝน ก็แป๊บเดียวครับ อันนี้ผมก็มาฟัน ต้นไม้อื่นออกครับ บ่ให้มันงำครับ <coughs> นี่ครับเบิ่งต้นนี่ครับ โอ้ อันนี้ ต้นนี้บ่เป็นบักแงวครับเพื่อนเดี๋ยวตัดเอาออกข้างๆก่อนมันคือต้น นี่ยังมันสิงำ เป็นไงครับ มันใหญ่เร็วอยู่เด้อครับเพื่อนครับ คันอุดมสมบูรณ์นี่บ่ต้องห่วงนะครับ นี่ครับต้นสิ นี่ครับ นี่ครับแถวนี้มีแต่ป่าบักแงวนะครับฝั่งผมเป็นป่ากล้วยครับ ย้อนไปเบิ่งก็ได้นะครับคลิปผมที่ ลงก่อนหน้านี้ครับ ที่ว่ามันต้นน้อยๆใบแดงๆอยู่นะครับ ตอนนี้เป็นไงครับ ท่วมหัวผมแล้ว ครับ ขายหมดนะครับผม ใครสนใจก็ทักมาเก้าแล้วนะครับ <coughs> นะครับต้นที่มันใหญ่ <coughs> แบบนี้แล้วนะครับ <coughs> วิธีการชำนี่ให้เพื่อนๆเอาไปชำแบบวิธีแบบคุ้มนะฮะ คุ้มอะครับแรกๆคุ้มก็น่าสิรู้อยู่มั้งครับคุ้มแบบใดก็คือ เอาไปชำก่อนหาถุงพลาสติกถุงหยังเป็น มาคุ้มเพื่อ คลายเครียดต้นไม้กันครับพอเวลาเราขุดนี่เราขุด <coughs> ต้นไปเนาะฮะ เราขุดต้นไปมันก็จะมีหากมีหยังนะครับ ก็ต้องเอาไปชำคือกัน นะครับ <coughs> ต้นเอาไปชำ พอ เอาไปชำแล้วเขาซึนแล้วนะครับซึมแล้วบ่เหงาหงอยบ่ หยังก็ เอาไปลงดินเลยครับหน้านี้ก็เป็น หน้าฝนแล้วนะครับ เป็นหน้าฝนหน้าฝนแล้วเนี่ยเห็นไหมฮะนี่ นะครับ ใหญ่เร็วครับใหญ่เร็วครับ <coughs> ได้คิดว่ามันสิใหญ่ซ่าครับ นี่ครับ ป่าบักแงวทั้งนั้นนะครับ ครับคลิปนี้ก็ มาอัปเดตให้เบิ่งซื่อๆนะครับผมเอาไว้ ผู้ใดสนใจก็ทักมาครับทักมานะท่านต้นนี้ นะครับพร้อมขุดทรงเลยนะครับผม <coughs> นะครับพร้อมขุดทรงเลยเด้อ คันกิ่งตอนนี้ก็ซ่านะครับเพราะว่าออกรากก็ใช้เวลา2 เดือน นะ ผู้ใดใจฮ้อนก็เอาต้นไปก็ได้ครับก็เป็นหน่วยให้กัน นะครับ วิธีการจัดส่งมาที่นี่นะครับผมจะบอกให้ฟังเด้อ คันส่ง ยาวขนาดนี้นะครับกองนี่มันจะบ่ได้ยาวขนาดนี้ครับเวลาส่งเนี่ย ผมสิงอหรือสิตัดไปครับประมาณนี้เด้อ นะฮะที่เห็นอยู่นี่นะครับเพราะว่ากองตามไปรษณีย์ตามเคอรี่เนี่ยพวกนี้ครับเขาบ่ได้ยาวขนาดนี้ นะครับผมเคยไปส่งนะครับ ต้นไม้เนี่ย นะต้นซ้ำนี่นะครับ <coughs> 250 บาทนะครับมันยาวประมาณเมตรนาทีเมตร 70 เมตร 80แล้วมั้งครับตอนนี้ <coughs> นี่นะครับ เอาไปส่งราคาของเนี่ย250 บาทค่าส่ง เท่าไหร่รู้ป่ะครับ ค่าส่ง400ครับ นี่นะฮะเก็บเงินปลายทาง แล้วแต่ลูกค้าสิคิดเอานะครับคันส่งปอนอนี่ก็สิวังบ่เกิน200ครับ นะบ่เกิน200เด้อ นะครับ ผมก็เลยโทรไปบอกลูกค้าครับว่าลูกค้าสิเอาบ่ค่าส่งขนาดนี้นะครับโดยความที่ลูกค้า อยากได้นะครับผมก็บอกเขาว่าคันส่งเก็บเงินปลายทางนี่ มันบ่คุ้มหรอกครับผมบอก เพราะราคาของ250 290จังซี้แล้วแต่ ต้นน้อยต้นใหญ่นะครับ <coughs> ต้นน้อยก็ถูกลงมาต้นใหญ่ก็แพงขึ้นไปบ่ว่ากัน นะครับ เพราะพวกนี้มันเป็น พืชนะฮะ ธุรกิจตัวใหม่หรือว่าเป็นพืชหายากก็ได้ครับ ครับหน่อยนักหน่อยนะนะครับที่เขาสิมาขายกัน นะฮะ สวนผมเนี่ยเป็นสวนเก่าแก่นะครับส่วนมากก็บักแงวหวาน นะครับ <coughs> ก็เลย <coughs> อยากให้พี่น้องเอา ไปลองปลูกเบิ่งนะครับซื้อกินกะโลละ แพงครับ <coughs> อยากให้เอาไปลองปลูกกินเบิ่งต้น อยู่นำบ้านเฮาครับปลูกนำบ้านนำ ซองพวกนี้ก็ นะครับหากินได้ มีต้นของเจ้าของนะครับหรือว่าไผสิเอาไปปลูกเป็นไร่เป็นหยังก็ว่ากันครับ <coughs> ก็สิพอมีนะครับคันเอาหลาย นะครับเบื้องต้นมันครับ แล้วแต่ลูกค้านะครับที่สั่งแบบวิธีใดนะฮะ บางเที่ย เขาก็ ผมก็เข้าใจนะครับบางคน เงินน้อยเงินหลายพวกนี้นะครับเงินน้อยเงินหลายเงินหลายถ้า ลูกค้าเขาบ่มั่นใจใน คนขายเนี่ยนะครับ เขาก็ให้เก็บเงินปลายทางปลายทางก็ เขาต้องรับได้แหละครับเขาต้องรับได้แหละว่า มันแพงโดยความที่เขาอยากได้นะครับ แต่ว่าสำหรับผมนี่ นะฮะ คำว่าโกงนี่บ่มีครับ นะฮะตราบใดที่ลูกค้าบ่ซื้อสินค้ากับผมเนี่ยผมก็บ่ได้อยากเงิน ของพวกท่านนะครับ นะเงินมันหายากครับ นะฮะ สิ่งที่สำคัญที่สุดในการขายของออนไลน์นะครับความซื่อสัตย์ครับ ความซื่อสัตย์และหาของดีๆมาให้เขาครับ <coughs> ลูกค้าเขาก็สิตามมาเองนะครับเพราะพวกนี้มันเป็น ปากต่อปากนะครับ นะฮะ นะครับก็ การจัดส่งก็ส่ำนี้นะครับแล้วแต่ ผู้ใดสะดวกทางไหนครับส่งปน.ก็สิถูกแน่ นะครับแต่ว่าก็ ชำระโอนก่อนเสียนะครับ คัน <coughs> ปลายทางก็ คันผู้ใดเงินหลายนะครับก็บ่เป็นหยังก็เก็บปลายทางก็ได้ นะค่าของน้อยๆค่าส่งก็แพงๆนะครับ รวมเข้าไปแล้วก็ ทุนหนึ่งก็ หลายบาทครับ เนาะก็คลิปนี้ ก็ว่าสิบ่ให้มันยาวไปนะครับก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับคันมีประโยชน์นะครับ กดแชร์กดไลค์เด้อคันผู้ใดอยากได้ก็ ทักมาครับหรือโทรมาครับเบอร์ใต้คลิปนี่นะครับ รับสายตลอดนะครับคันบ่ลืมหรือแบตหมดนะครับ โอเคครับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ